โอเค ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ ขอเดี่ยวนะครับ เขาเรียกว่า pipe pole นะครับ ก็คือขอเดี่ยวตัววัสดุตัวด้ามนะครับของเขาทำด้วยวัสดุประเภทไฟเบอร์กลาสก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นตัววัสดุที่ไม่นำไฟ ส่วนตัวขอ ตัวข้อต่อและตัวด้ามนะครับทำจากตัววัสดุอลูมิเนียมนะครับใน 1 ชิ้นใน 1 เซตเขาจะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ การต่อรวมกันแล้วความยาวทั้งหมดทั้ง 3 ชิ้นนะครับ รวมกันแล้วประมาณ 12 ฟุตนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองต่อให้ดูนะครับ ตัวการวิธีการต่อครับตัวนี้เป็นปลายขอเกี่ยวนะฮะส่วน ตรงนี้จะเป็นข้อต่อตรงกลางครับเขาจะมีตัวเขี้ยวล็อกของเขาอยู่นะครับ เราแค่จับตรงเขี้ยว ก็หมุนเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนกันครับก็คือเป็นลักษณะเป็นเขี้ยวครับ ความยาวรวมกันทั้งหมดเนี่ยครับก็คือ 12 ฟุตนะครับ เอาไว้เกี่ยวกิ่งไม้ไว้กระตุกกิ่งไม้ไว้เกี่ยวสายไฟเกี่ยวสิ่งกีดขวางนะครับ ในขณะที่รถเรา วิ่งผ่าน นะครับ ก่อนที่เราจะยกเสาไฟจะมีสิ่งกีดขวางครับ ต่อมาครับอันนี้ครับเป็น ตะขอคู่นะครับ variation pole นะครับ ตัวนี้สังเกตว่าตะขอคู่เนี่ยเขาเขี้ยวจะยาวกว่า แต่วัสดุเป็นเหมือนกันครับ ก็คือตัวด้ามทำด้วยวัสดุไฟเบอร์กลาสไม่นำไฟส่วนตัวขอและตัวข้อต่อรวมถึงตัวด้ามด้วยครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่เกิดสนิม การต่อเหมือนกันครับ ก็คือเราจะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ชิ้นที่ 1 ก็คือเป็นหัวกันน้ำตัวนี้ครับเราสามารถที่จะสวม ข้อต่อ ตัวที่ 2แล้วก็ชิ้นที่ 3 นะครับ โอเค ความยาวรวมกันเหมือนกันครับก็คือ 12 ฟุตนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างหนักกว่าเมื่อกี้ครับ แล้วก็ตรงปลายของ ข้อต่อนี้ครับ สังเกตว่าลักษณะเหมือนขั้วนะครับ เอาไว้ดึงส่งแรงเอาไว้ก็ตกนะครับ ส่วนตอนเอาออกเหมือนกันครับ ก็คือเราบิดตรงนี้ออก กดตรงเขี้ยวครับเขาจะมีหนึ่งเขี้ยวของเขาอยู่ตรงนี้ครับ กดเขี้ยวแล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับ นี่ครับกดเขี้ยวเสร็จก็ ออกได้เลย โอเคครับ